สวัสดีครับจากช่อง free เกษตรครับเกษตรแบบบ้านๆวันนี้เหมือนเดิมครับเราจะพามาชม การสานสุ่มไก่ครับ การสานสุ่มไก่ตั้งแต่ขึ้นหัวนะครับ ตัวนี้ของเมื่อวานได้หลายตัว ตัวนี้กำลังขึ้นพอดีแล้วครับนี่ครับ เส้นที่หนึ่งครับมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เส้นที่หนึ่ง สอดบนลงล่างนะครับ
บ่ได้หมาย
เราจะขีดหมายไว้ตรงกลางนะครับถ้าไม่หมายไว้มันจะ ทำลำบากนิดนึง หมายไม่หมด ไม่หมายก็ได้กะเอา
แต่มันหมายมัน เอาหมายมันจังกัน ไปไว้
เส้นที่สอง
ลืมหมาย
บางเส้นก็หมาย
หมอซักบ่หมายจะเทียได้หมอซักหมอเฮ็ดไปนี่ครับ
ถ้าใครเกิดความชำนาญเขาก็ไม่
เขาก็ทำงาน
ทำเครื่องหมายไว้นะครับ
เอานะ เอาซอพุ่นแล้วขีดวงกลมไว้มันจังกัน
จะกะพอดี
มันจังเสมอ มาหาเอาขึ้นแล้วมันจัง บ่อันสั้นอันยาวนะ
ถ้าใครทำเริ่มใหม่ต้องหมายนะครับถ้าไม่หมายนี่
ต้อง
จะไปไม่เป็นนะครับมันจะ
หมาย
เบี้ยวไปเลยนะครับ แต่ทำชำนาญอยู่ขนาดนี้ก็ยังหมายไว้นะครับนี่ ไม่หมายก็หลงเหมือนกัน บนลงล่างนะครับ
คัน
8เส้นเส้นที่9ค่อยขัด ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ
วัดแต่บ่ให้ มันเทตัวอยู่นี่มันก็ สอดไปสอดไปแล้วล่ะ อันนี้เขาตวงเอาแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 7เส้นละ
เจ็ดแล้วบ่
7แล้ว เส้นที่8นี่ครับมาดูตัวนี้นะครับเส้นที่9ครับเราจะขัดนะครับ บนลงล่าง
ที่เก่าเขาก็คัดไว้แล้วบัด
แล้วก็ขัดนะครับนี่
เขาคัดไว้มันก็
ขัดขึ้น ขัดของเส้นแรกนะครับ
เขาใส่เก้าเส้นมันจังเบิด23เส้น23 24เส้น
จะได้23 เส้น
คันเขาคัด8เส้นมันบ่เบิดหลายเด้
พอดี
บ่สร้างเป็น เบิดน้อยๆให้นะ
มันไม่ลงตัว ขัดเส้นที่9จะลงตัวพอดี บนลงล่างแล้วก็ขัดขึ้น เส้นนี้ครับต่อไปนี่
แล้วคัดขึ้นนี่ไว้แล้วเนี่ย นี่ ขัดไปเรื่อยๆมันจัง
ดูแบบช้าๆชัดๆนะครับดูไปพร้อมกันใครที่ฝึกอยากจะฝึกทำนะครับ
อันเราขัดเส้นที่8พอเบิดได้23เบิด22เส้น
ได้22มันก็ไม่ลงตัวเลยใช่ไหม
เขาขัดเก้า มันจังเบิดหลาย ขัดเก้าขัด10ยางใหญ่นี่ใส่25 26เส้น
มันค่อยสวย ตัวนี้23เส้นนะครับขนาดกลาง
ขนาดรุ่นนี้80 บาทรุ่นใหญ่กว่านี้เขาขาย100นะ เขาใส่25 26เส้น วงหัวมันก็เฮ็ดใหญ่กว่านี้
รุ่น80 บาท ต่อลูกนะครับ มารับถึงที่80 บาท ขนไปเอง
อันนี้ไทยเขาเบิ่งหน่วยมันแล้ว
นี่ครับ ลูกละ80 บาทครับตัวนี้รุ่นนี้ บนลงล่างแล้วก็ขัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนรอบนะครับ เพราะว่าเราเริ่ม ขัดขึ้นเส้นที่9แล้วก็ขัดขึ้น บนลงล่างแล้วก็ขัด นี่ครับขัดขึ้น
พยายาม ส่วนมันเพียงกันมันทั้ง
ต้องจับโยกแต่งไปด้วยนะครับจะได้สวย
23เส้นมันสิ พอดีล้น ข้างนอกแบกเขาไปไล่ไปที่เขามาเนี่ยประคัดยาก
นี่ครับเสร็จ23เส้นแล้วก็ ขัดคืนไว้นะครับ
ขัดลงแล้วบัด
ขัดลงนะครับขัดลงให้มัน ล็อกตัวของมันเองนะครับนี่ครับขัดลง เส้นข้างล่างนะครับขึ้นมา แต่ใครฝึกทำใหม่ก็ยังไม่ถึงตอนขัดตัวนี้นะครับ เราฝึก ตอนสอด9เส้นแล้วก็เส้นที่9ขัดขึ้นขัดขึ้นจนรอบก่อนนะครับจะฝึกตัวนี้ให้มัน เกิดชำนาญนิดนึงแล้วค่อยขัด นี่ครับขั้นตอนแรกก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรา
เคาะให้หัวมันเพียงแล้วบัดนี้
เดี๋ยวจะ ทำไม่เป็นเราต้องฝึกไปทีละน้อยๆนะครับเอาขั้นตอนแรกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมาถ้าเราเริ่มทำตัวนี้ ได้คล่องๆหน่อย ค่อยไปขั้นตอนตัวใหม่นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกขึ้นหัวสุ่มก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ